เลือกเสร็จแล้วสองลังค่ะ คุณตากำลังจะเอาไปส่ง ดูคุณตาเขาใส่หมวกสิ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม
นี่แหละค่ะพวกเราก็จะทำกันอย่างกันนี่แหละค่ะ พี่ๆน้องๆ
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล
ไปแล้วค่ะ คุณตาไปส่งผลไม้แล้วค่ะ
และวันเวลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ยายสนกับคุณตาก็มาอีกแล้วค่ะ วันนี้เราไปป่าลึกๆเด้อพี่น้อง เดินไปประมาณกิโลกว่าๆหน่อยๆ เพราะว่าทำไมถึงเดินเข้าไปกิโลกว่า เพราะว่าแถวๆที่ว่ารถจอดแถวนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้มันก็เป็นบลูเบอรี่ปลายฤดูแล้วนะคะ เป็นบลูเบอรี่ปลายฤดูแล้วทีนี้คนเขาก็เก็บกันเยอะแล้วป่ามันก็เริ่มบลูเบอรี่ก็เริ่มจะหมดแล้วค่ะพี่ๆน้องๆ แล้วทีนี้ถ้าเราไม่เดินเข้าไปในป่าลึกแบบนั้น ก็คงไม่ได้เบอร์รี่ค่ะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้วยกันค่ะพี่ๆน้องๆ เดี๋ยวยายสนเก็บภาพมาฝากเยอะๆเลยเด้อค่ะ คลิปนี้เพราะว่าป่านี้สวยมากค่ะพี่ๆน้องๆ เต็มไปด้วยดอกไม้ธรรมชาติค่ะ ยังมีดอกไม้อยู่ค่ะ ทำไมถึงบอกว่ายังมีดอกไม้ธรรมชาติ ดอกไม้อันนี้จะอยู่ถึงเดือนพฤศจิกายนเลยเด้อค่ะพี่ๆน้องๆ สวยงามมาก เดี๋ยวไปชมป่าสวยๆด้วยกันเดินไปด้วยกัน เดี๋ยวยายสนถ่ายภาพให้ดู โอ้โหเป็นดง เดี๋ยวก็ไปเก็บบลูเบอรี่ด้วยกันค่ะพี่ๆน้องๆ เดี๋ยวยายสนจะถ่ายภาพสลับสับเปลี่ยนกันกับการเก็บบลูเบอรี่เด้อค่ะ เราเดินไปอีกประมาณ กิโลกว่าพี่น้อง มาค่ะมาลุ้นด้วยกันค่ะ ไปแล้วค่ะ คุณตาก็ทั้งหิ้วทั้งหอบ แต่ยายสนจะหิ้วถังมาไม่ได้เด้อพี่ๆน้องๆ เพราะว่าคุณตาคนเดียวที่ว่าจะ หิ้วถังที่ว่าผลไม้เต็มถังออกมาให้ยายสน ป่านี้มีตำนานค่ะพี่ๆน้องๆทำไมถึงบอกว่าป่านี้มีตำนานยายสนเคยโดนผึ้งต่อยที่ว่าพี่ๆน้องๆเคยเข้ามาดูมาชมแล้วค่ะเนาะยายสนโดนผึ้งต่อยในป่านี้แหละค่ะ เข้าไปกิโลกว่าค่ะ กว่าจะออกมาจากป่าได้ก็ไกลอยู่ค่ะ ดอกไม้สวยมากพี่น้อง น่ะเต็มป่าไปเลย เดี๋ยวชมบรรยากาศไปด้วยกันกับการเดินทางเด้อค่ะ เอาถังไว้ให้ยายสนด้วยปั๊บปาแย่มินุนอัมปริโยคือบ่า อุ้ยเฮ็ดพี่น้องนี่แหละค่ะยายสนถึงบอกว่าจะนำภาพบรรยากาศในการเดินทางไปเรื่อยๆ กว่าจะถึงป่าเบอร์รี่ข้างในลึกนู่นนะคะเนาะ เห็ดก็เริ่มงอกแล้วค่ะ เดี๋ยวขากลับเราค่อยเก็บเอา ว้าวพี่น้องคุณตาก็บอกว่าอย่าเพิ่งเก็บขาออกค่อยเก็บ พี่น้องคะชมไปก่อน เดี๋ยวขาเดินออกมาจากป่าเราค่อยเก็บเนาะค่ะเนาะ คุณตาบอกว่าอย่าเพิ่งเก็บเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้กระเดือกไปอีกไกล แต่ว่าโอ้ยแต่ในป่านี่เด้อค่ะเด้อ ถนนในป่าเนี่ย ไขว้เขวกันมากบางทีก็หลงถนนหรอกนะ ยายสนเคยหลงทางมาแล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวออกมาเราถึงจะค่อยเก็บกัน โอ้ยยิ่งดอกนี่หยอกใจพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไปเด้อพี่ๆน้องๆเพราะว่า ออเดอร์บลูเบอรี่ยายสนก็ เบาบางแล้วค่ะโอ้ยทั้งความโคโลพี่น้อง มาเด้อมาหายายสนพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้เดี๋ยวเฮ็ดงอกแล้วเดี๋ยวบลูเบอรี่หมดออเดอร์แล้วเดี๋ยวจะพา ลุยดงป่าเห็ดค่ะ เดี๋ยวถอนเอาไว้ก่อนพี่น้องถอน เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวมันจะหลงทาง ทำไมถึงถอนเอาไว้ น่ายังงาม ดอกนี่อยู่ไกลทางพี่น้อง ต้องเก็บไปด้วย นั่นแหละเราถึงพกถุงมาด้วยโอ้โห ดอกเห็ดนะพี่น้องนี่น่ะไอ้ยังใหญ่ อุ้ยยุงกัด น่ะ เดี๋ยวเอาใส่มือให้ดู ดูเถอะพี่น้อง ดอกใหญ่ขนาดไหน แต่บลูเบอรี่จะ เมื่อกี้ได้บลูเบอรี่นิดนึง เพิ่งเข้ามาพี่น้อง ยายจะได้บลูเบอรี่ไหมนี่พี่น้องบลูเบอรี่มันลูกสีดำมันมองยากแต่เห็ดนี่เดพี่น้องเอ้ย มันแดงโล่อยู่เนาะมันก็มองเห็นแต่ไกลๆ ไม่เป็นไรหรอกวันนี้เก็บเห็ดไปด้วยเก็บเบอรี่ไปด้วย คุณตาบอกว่าเอาแค่สองถังก็พอ แต่ของตัวเองยังไม่มีแช่แข็งเลยพี่น้องจ๋า อันนี้ก็พวก มอสขาวค่ะ มอสขาวอันนี้เอาไปขายได้ไหมเอาไปทำพวกคริสต์มาสพวงหรีดขายได้ไหม เอาไปขายได้ค่ะ ถามว่าเก็บได้ไหมเก็บได้แต่ว่าเรารู้หลักการเก็บ รู้หลักการที่ว่าทำอย่างไรถึงจะไม่ผิดกฎหมายเด้อค่ะ เขาห้ามถอนค่ะ อย่าไปถอนขึ้นเด็ดขาด น่ะเขาไม่ให้ถอน เอากรรไกรตัดเอาค่ะเดี๋ยวเขาก็รัดขึ้นมาอีก เก็บได้ค่ะ อยู่ที่นี่เนาะค่ะเนาะ แต่ละประเทศกฎหมายไม่เหมือนกันเด้อพี่น้อง ยายสนก็มาเล่าสู่ฟังเด้อ ป่าจะไม่แห้งเด้อค่ะในช่วงนี้เพราะว่า เดี๋ยวฝนตกแล้วก็กลางคืนก็อากาศชื้นค่ะ มันใกล้แล้วค่ะจะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ จะรอให้ป่าแห้งก็นู้นแหละค่ะ เที่ยงวันเข้าไปเราเก็บเบอร์รี่ไปเราก็เลือกทำความสะอาดไม่ทัน เราก็ต้องมาค่ะได้เวลามาเราก็ต้องมา ลูกใหญ่มากพี่น้องดูเถอะ ลูกนวลพลุเลย มันเป็นบางป่าอันนี้เขาเป็นทีหลังเด้อ อันนี้เขาจะเป็นทีหลัง บางต้นบางกอมันก็จะเป็นก่อนมันก็ จะไปก่อนเสียก่อนอันนี้เป็นทีหลังค่ะ อันนี้แหละค่ะที่ว่าบลูเบอร์รี่ที่มันเสีย ทำไมถึงบอกว่ามันเสียลูกนี้ค่ะเขาเสีย อย่างกันนี้เราก็จะไปเลือกออก ถึงบอกว่าเราเก็บไปถังหนึ่งเราก็ไปทำความสะอาด นานกว่าที่ว่าเราจะ ตักเบอร์รี่เด้อพี่น้อง เนี่ยวิธีตักนะถ้าว่ามันใบหนาหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยมันจะตักยากนั่นแหละบางที จะเห็นยายสนนั่งลงแล้วก็ตัก อะไรอย่างกันนั้นช้าๆถ้าตรงไหนใบเขาเขาไม่หนา เราก็สามารถตักเร็วๆได้บางคลิปยายสนก็จะตักพรวดพรวดพรวดเอาคือว่าใบเขาไม่หนานั่นเองหรือว่าถ้าตักเร็วๆเราก็จะตักเอาทีละไม่กี่ลูกแบบนี้ค่ะ ตักเอาทีละไม่กี่ลูกแบบนี้ ตักแมบแมบแมบอยู่อย่างกันนั้นเลยค่ะถึงบอกว่าบลูเบอร์รี่กอเดียวทำไมยายสนตักตั้งหลายครั้ง คือว่าเรากลัวมันแตกค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูค่ะตรงนั้น เดี๋ยวเอาอันนี้ออก นี่แหละค่ะเราถึงตักหลายครั้งเพราะว่าเราเอาไม่กี่ลูก เราจะเอาทีละไม่กี่ลูกค่ะไม่งั้นมันจะแตก เราจะดูว่าจังหวะใบเขาหนา ก้านเขาหนา อะไรอย่างกันนี้นะคะ นี่ก็ดกมากพี่น้อง ดำเมี่ยงไปเลยอุ้ยมีทั้งดอนเลยพี่น้อง นู่นนะคะ เป็นดอนเลย เนี่ย อันนี้ก็ไม่ค่อยเสียเท่าไหร่บลูเบอร์รี่ปลายฤดูเด้อพี่น้อง มันเปียกน้ำอยู่พี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าจะบอกเลย ว่ายายสนสะบัดทำอะไร เดี๋ยวคลิปหน้ายายสนจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมยายสนถึงเขย่าต้นเขา อุ้ยอัศจรหันกลันยอพี่น้อง อุ้ยดกแท้พี่น้อง ดกดกลูกยายใหญ่ อ่อนซ้อนพี่น้องเดี๋ยวมาดูด้วยกัน เม ดูอะไรพี่น้อง ยังคัก ลูกงามๆเลยไม่ค่อยมีเสีย เอาดอนนี่ก็คงได้เกือบครึ่งถังละมั้งพี่น้อง นู่นน่ะเต็มไปหมดมีแต่เบอร์รี่ คุณตาหายเข้าป่าไปแล้ว ยายอยู่คนเดียวนี่ ทั้งถุงทั้งถังทั้งหิวทั้งหอบพี่น้องเอ้ย ชาวบ้านมาเขาก็เก็บเหมือนกันแต่ที่นี่ป่าเนี่ยลึกมากพี่น้องกิโลกว่า แล้วทีนี้คนน่ะกลัวหลงแบบที่ว่ายายสนบอกนั่นแหละ เวลาถนนในป่าอ่ะไม่รู้ว่ากี่แยกกี่ซอยบางทีคนไม่ชินป่าเด้อ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เวลาก้มตักเบอร์รี่นะตักไปตักมาถ้าคนไม่ชินป่าเด้อพี่น้องเงยหน้าขึ้นต้นสนเหมือนกันหมดไม่รู้ว่าจะไปทางไหน นี่แหละค่ะบางคนเขาไม่กล้าเข้าป่าเขากลัวหลง ยกตัวอย่างเหมือน น้องสาวสามีเหมือนกันไม่กล้าเข้าแกบอกว่า ตักเบอร์รี่อยู่ดีๆเงยหน้าขึ้น ต้นไม้เหมือนกันหมดไม่รู้จะออกทางไหน แต่ยายสนมาใหม่ๆยายสนไม่เป็นในเรื่องดูในโทรศัพท์เนาะค่ะเนาะดูแผนที่ยายสนจะดูตะวันเนาะค่ะดูตะวัน เวลาเราเดินมาอย่างกันนี้เราหันหลังให้ตะวัน เวลาเรากลับเราก็ หันหน้าชนตะวันนั่นแหละค่ะยายสนจะดูเอาแบบนั้นกับก้อนหินกับอะไรพวกนี้เราจะแทบจะจำได้นะคะ แล้วก็จำต้นไม้กิ่งมันถ้าต้นไม้น่ะคดๆงอๆโค้งๆน่ะสามารถจำได้ค่ะแต่อันนี้เหมือนกันหมดพี่น้อง <laughs> หลงคือกันนะคุณตาน่ะหลงประจำก็มีป่านี่แหละวันนั้นเย็ดที่บ้านยายสนหลงป่าน่ะตักไปตักมาอ้อมไปอ้อมมาเวียนโคกนี้เวียนเขานั่นไปโผล่นู่นตูดรถตัวเองพี่น้องแม่เกือบหมดแรง <laughs> ดีนะมันหลงไปไปไปไอ้โผล่ที่ว่ารถน่ะ ถ้าว่าหลงเราก็จะตั้งหลักดูตะวันก่อน แต่อันนั้นไม่ได้แง้นหนาดูเลยเด็กพี่น้องแง้นหนาอุ้ยเอาอีกแล้ว แง้นหนาก็คือไม่ได้เขาเรียกอะไรเงยหน้าดู โอ้ย คุยกันไปเด้อพี่น้องเอ้ยมีสาระมั่งไม่มีสาระมั่งก็คุยกันไป เดี๋ยวจะเห็นแต่ตักเบอร์รี่ตักเบอร์รี่ก็โอ้ยจะเวียนหนาใครจะดูได้ทุกคลิปทุกคลิปเนาะพี่น้องเนาะตักแต่เบอร์รี่อยู่นั่นแหละ ก็ต้องมีมา เมามอยซอยก้าวกันด้วยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเมดเบอร์รี่ในช่วง ไม่มีเบอร์รี่ดูดิ ก็ดูเฮ็ด อุ้ยดูต้นนี้พี่น้อง อุ้ยอย่างคัก ลูกม่วงๆเลย การตักกับทั้งก้มทั้งเงยทั้งคานทั้งคุบเข่าทั้งสารพัดท่าเลยพี่น้องเอ้ย ว้าย เป็นตาอ่อนซ้อนพี่น้องลูกมันงามงาม ลูกไอ้อย่างงามน่ะดูเถอะ ดูเถอะพี่น้องลูกไอ้อย่างงาม ต้นห่างๆอย่างกันเนี่ย ต้นละสามสี่ลูกยายก็ตักเอาจนหมดเลยพี่น้อง ทำไมถึงบอกว่าตักเอาจนหมดเพราะว่า ต้นห่างๆอย่างกันเนี่ยลูกใหญ่ๆ ต้นมันห่างๆใบห่างๆกันเนี่ย ลูกใหญ่มาก แล้วแถม ไม่ค่อยมีลูกเสียด้วยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มหนาวแล้ว ออกจากบ้านก็หนาวหนาว ใส่มาหนาหนาพอเหงื่อออกก็ร้อน พอตะร้อนพี่น้องเอ้ยอีที่นี่ เหงื่อออกก็หนาวเด็ดที่นี่ บ้านเราอะอากาศมันร้อนใช่ไหม อากาศมันร้อนแล้วก็ใส่เสื้อผ้ากันแดดเนาะ ใส่เสื้อผ้ากันแดดเผาพอใส่เสื้อผ้ากันแดดเผาแล้วทีนี้เวลาเราทำงานไปเหงื่อเราออกลมมามันก็เย็น อันนี้มันกลับกันพี่น้องหนาว ออกจากบ้านมาไอ้อย่างหนาวใส่กันหนาวมาพอแตะเหงื่อออกยิ่งแต่หนาวพี่น้อง คักเลยคนเฒ่าที่รอดดอนมาปีนี้ อ้าวเอาถังกิ่งไม้พี่น้องเอ้ย เขาห่างๆแบบนี้แหละค่ะที่ยายสนตักเอาสวดสวดอย่างกันนั่นน่ะ มันได้น้ำได้เนื้ออยู่เด้เพราะว่ามันลูกใหญ่ค่ะ ตักง่าย ยังมากพี่น้อง โอ้ขยึกเอาหลายไม่ดูกล้องเลยคุณตาโทรมาเมื่อกี้นี่ เธอเกือบเต็มถังยังเดี๋ยวงานเก่า
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่
พี่น้องจ๋าเดี๋ยวคลิปนี้การเก็บเบอร์รี่ก็
ฟินแล
ขอจบคลิปไว้แค่นี้เด้อเดี๋ยวค่ะยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆที่พี่ๆน้องๆได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนและก็ชมคลิปไปด้วยกันค่ะยายสนขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ
นด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
เดี๋ยวชมภาพบรรยากาศการเดินทางออกจากป่าด้วยกันกับยายสนค่ะพี่ๆน้องๆเพราะว่ายายสนจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากสวยๆงามๆเลยค่ะไปกันเลยค่ะขอจบคลิปแค่นี้ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ฤดูกาล และวัน เวลา เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ
บ๊ายบายค่ะ
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
เหนื่อยตีหอบพี่น้อง ขยึกหลายคุณตาได้เต็มถังแล้ว
ตกปลารักในการผจญภัย
เดี๋ยวงานเข่ายายสนยายสนขยึกก่อนเด้อ
เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรักเรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์ ดินแดน ที่อบอุ่นงดงาม ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม